การนำแหนแดง มาผสมอาหารให้ไก่กิน นำแหนแดงมาผสมอาหารให้ไก่กิน ไก่ก็กินดีอยู่เด้อพี่น้อง กินดีเป็นระเบียบ เข้าแถวกันกินดีคักเลย คนเลี้ยงไก่ มื้อนี้เอาแหนแดงมาผสมอาหารให้ไก่กินพี่น้อง กินดีคือเก่า